สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ 22 นะครับ 22 พฤศจิกายน 2566 นะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันพุธนะครับ เช้าวันพุธสีเขียวสีเขียวนะครับ ตี 3นะครับตี 3 5 เอ้ยตี 4แล้วนะครับตี 4ออกนะครับตี 4นะครับของทุกๆวัน นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะ ก็ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณนะครับใครที่กดติดตามแล้วก็กดสติ๊กเกอร์ส่งไปให้อาจารย์นะครับ อาจารย์จะตอบกลับนะ มันจะได้เชื่อมต่อกันนะครับ จะได้หากันง่าย ๆขึ้นนะครับ จะได้ไม่ต้องถามหานะ ว่าอาจารย์ลงคลิปนั้นแล้วยังคลิปนี้แล้วยังอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ลองทำตามที่ว่ามันจะไม่ต้อง มันจะง่ายมากเลยนะการที่จะหานะครับ ประมาณนี้นะ ลงคลิปไหนมันก็จะไปหาคลิปนั้นแหละประมาณนี้นะครับ ขอให้เปิดดูบ่อยๆ แล้วก็เปิดส่งสติ๊กเกอร์มาให้อาจารย์บ่อยๆ มันก็จะเชื่อมต่อกันไปนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมีนะครับ ทวีทรัพย์ทวีโชค ทวีสุขนะครับ วันนี้มีอะไรมาฝากบ้าง แทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านได้ลุ้นๆกันนะครับ มาชมกันได้เลยนะครับ เด่นนะครับ เด่นนะ เด่นบนล่างนะครับอันนี้นะ7 8 9นะครับ เน้นที่8กับ9นะครับเน้นที่8กับ9นะครับ7 8 9คู่กับอะไร2 3 4 5 6นะครับ คู่กับเขานะ ครับประมาณนี้นะครับ ส่วน9อะไรครับให้มาดูนะ92 29 93 39 94 49 95 59 96 69ถึง96นะ ส่วน8 8 2 2 8 8 3 3 8 8 4 4 8 8 5 5 8 8 6 6 8ไปกลับนะครับ ส่วนตัวรองก็มี7นะครับ7นะครับ ตัวรองนะ ส่วนชุดวินนะครับ วินนะ วินนะครับ ใครยังไม่รู้จักวินยังไม่รู้จักเจาะยังไม่รู้จักอะไรก็ให้ศึกษาดูแนวทางนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดวินก็ 1 2 3 4 5 6นะครับวินนะวินกันนะครับ มันไม่มี7 8 9อยู่ด้วยเลยก็ไม่ต้องสงสัยนะครับอันหนึ่งอาจจะมาบนอันหนึ่งอาจจะมาล่างนะครับประมาณนี้นะครับ อันหนึ่งอาจจะมาบนอันหนึ่งอาจจะมาล่างนะครับประมาณนี้นะครับ เรามาชมกันเลยครับคราวนี้ เด่น7 8 9ใช่ไหมเราก็มาเน้นที่8กับ9นะครับเน้นที่9นะครับส่วนคู่ของเขา7 8 9นี่ก็มี2 3 4 5 6นะครับ9อะไรคราวนี้มาดูที่92 29 93 39 94 49 95 59 96 69นะครับ82 28 83 38 84 48 85 58 86 68นะครับอันนี้เขาเรียกคู่เจาะนะครับไปกลับด้วยนะไปกลับ บนล่างนะครับไปกลับนะครับ ไปกลับครับส่วนอันนี้คือตัวรองนะครับอย่ามองข้ามนะตัวรองสำคัญที่สุดเลยนะครับ7นะครับ ส่วนชุดวินนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับประมาณนี้นะครับชุดวินมีกี่ step ล่ะ มี4 step นะครับ step ที่1ก็คือลูดนะครับลูดกับวิ่งนะครับ8กับ9นะครับใครชอบ7ก็อย่ามองข้าม7นะครับอันนี้คือ step ที่1คือลูดกับวิ่งนะครับ step ที่2ก็คือเจาะนะครับนี่อันนี้เจาะนะครับเขาเรียกเจาะนะ92 93 94 95 96 82 83 84 85 86ไปกลับนะครับเขาเรียกว่าเจาะนะครับส่วนอันนี้เขาเรียกว่าวินนะครับวินนะ1 2 3 4 5 6วินก็คือจับคู่กันไปจับคู่กันมา1 2 2 1 1 3 3 1 1 4 4 1 1 5 5 1 1 6 6 1ไปทุกตัวนะครับแล้วก็2 3 3 2 2 4 4 2 2 5 5 2 2 6 6 2ครับ3 4 4 3 3 5 5 3 3 6 6 3 4 5 5 4 4 6 6 4แล้วก็5 6 6 5สุดท้ายนะครับอันนี้ไม่รวมเบิ้ลนะ เผื่อใครคิดว่าไม่มีเบิ้ลก็ไม่ต้องเอาเบิ้ลมา ถ้าเกิดใครคิดว่ามีเบิ้ลก็น่าจะกันไว้ เราสามารถตัดเลข1 2 3 4 5เลขใดเลขหนึ่งทิ้งไปนะครับถ้าเกิดคิดว่ามันไม่มานะมันก็จะได้เหลือน้อยชุดนะครับประมาณนี้นะครับ ตามนี้นะครับ8กับ9นะครับ เน้นที่สุดก็คือเน้นที่ลูดนะครับ ลูดนะครับลูด กับวิ่งนะครับ สำคัญที่สุดนะครับลูดกับวิ่งนะ9เด่นสุดนะครับ ส่วน7กับ8ลองนะครับ อย่ามองข้าม7นะเพราะตัวรองมันชอบมา7กับ9นะครับส่วน8พิจารณาดูนะ ตามนี้เลยนะครับ ดาวโจนส์เช้าตี 4นะครับตี 4นะ ตี 4กว่าๆนิดๆประมาณนี้ อาจารย์ก็จะตื่นราวๆตี 3กว่าๆทุกวันทุกวันแหละก็มาคอยลุ้นอยู่เหมือนกัน ลุ้นตั้งแต่ดาวทั้งสองดาวนั่นแหละประมาณนี้นะครับ ตามนี้นะครับจดเอานะจะค่อยๆย้อนคืนกลับมานะครับ จดเอานะครับ capture หน้าจอไว้ใครดูไม่ทันมือแตะวิดีโอพักไว้แล้วก็จดเอานะครับทุกตัวแล้วไปเลือกอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้ไปวิเคราะห์ไปนั่นอีกทีหนึ่งไปเดาพูดง่ายๆตามนี้นะครับจบนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีโชคดีเฮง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 แนวทางก็ตามนี้นะครับขอให้ทุกท่าน มันนี่ไหลมานะครับตอนเช้าๆนะเช้าเฮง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 แต่เช้านะครับก็จะได้สดชื่นนะตอนเช้ามีเงินเข้ามาในบัญชีเราเลยมันนี่ไหลเข้ามานะครับโชคดีโชคดีครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับสวัสดีครับ